ตัวนี้แหละ นี่ที่เราตามหาอยู่ เห็นไหม เออ
สำหรับพิพิธภัณฑ์สิรินธรนะคะ เราก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์ค่ะ เพราะว่าความสำคัญของที่นี่เนี่ยเราค้นพบฟอสซิลโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ก็คือโครงกระดูกของพี่ภูเวียงโกซอรัสสิรินธรนี่ค่ะ
คอเล็กเกินคอเล็กเกิน
วันนี้ค่ะได้มาจัดกิจกรรมในช่วงวันที่เป็นวันหยุดยาวค่ะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวสนใจเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็สังเกตได้ว่าเด็กๆก็จะแฮปปี้ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ได้ขึ้นไปดูที่หลุมขุดค้น ก็มีการที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินขึ้นไปชมหลุมขุดค้นที่เป็นไฮไลท์ของเราเนี่ยค่ะมากขึ้น และเด็กๆก็ได้รู้จักไดโนเสาร์ไทยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ตามหาแท่นตาประทับนี้แล้วเราก็ไปประทับตาปั๊มตรงนี้ปุ๊บ
ตอนแรกก็งงๆค่ะ หาไม่ค่อยเจอเพราะว่าที่นี่มันใหญ่ หนูก็ลองเดินไปหาเดินเรื่อยๆค่ะ
เอาเอาไปอ่านไปศึกษายังไงหนูหนูไปดูยังไงเรื่อย
ก็ก็แค่เดินดูไปเรื่อยๆแล้วมันก็เจอ
ๆหนูว่ามันเยอะนะเอาจริงๆจากเด็กที่ไม่อ่านก็ต้องไปไล่อ่านตามแบบว่าตามป้ายก็ศึกษาขึ้นเยอะนะตอนแรกเห็นป้าน้องก็จะแบบว่าเฮ้ยตัวนี้เอาไปเอามาเดินไปเดินมาเฮ้ยใช่หรือเปล่าสังเกตตอบผิดตอบถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเดินอ่านเองค่ะทำให้เด็กอ่านขึ้นนะคะใบงานใช่
มีใบงานน่าจะสนุกกว่า
พิพิธภัณฑ์ทุกวันนี้ค่ะ เราก็อยากจะให้พิพิธภัณฑ์เนี่ยมีชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากเป็นสิ่งจัดแสดงต่างๆแล้ว กิจกรรมก็เป็นส่วนช่วยที่ทำให้เด็กๆอะค่ะเขาเรียนรู้ในพิพิธภัณฑ์ได้อย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ ก็สำหรับพื้นที่จริงของเราเนี่ยด้วยความที่ฟอสซิลต่างๆเนี่ยเรามีทั้งของจริงแล้วก็ของจำลอง ไม่ว่าจะเป็นไซส์ต่างๆที่เป็นเป็นขนาดตามของจริงเลยอะค่ะ นอกจากในหนังสือหรือในวิดีโอที่เด็กๆเขาจะได้เรียนแล้วเนี่ยเขายังได้มาเห็นด้วยตาของเขาเอง บางทีเราก็จะมีเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยค่ะ ช่วยให้ผัสสะสัมผัสของเขาเนี่ยครบถ้วนทั้งห้าด้านเลยแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะเรายังสามารถที่จะ เรียนรู้ในเชิงวิพากษ์ได้มากยิ่งขึ้น คือเจ้าหน้าที่สามารถทิ้งปมประเด็นต่างๆที่เกี่ยวกับปัญหาในปัจจุบันสิ่งแวดล้อมโลกร้อนต่างๆเนี่ยค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยได้กลับไปคิดเพิ่มเติมได้อีกค่ะ